สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะไปตะลุย Stage Event กันในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 19 ชั่วโมงเท่านั้นนะ วันพรุ่งนี้นะครับวันอังคารตอน 10 โมงเช้า Stage Event ของรอบนี้ก็จะจบลงนะครับ ในส่วนของรางวัลนะเดี๋ยวมีคนถามมาอย่างแน่นอนครับว่ารางวัลจะแจกเมื่อไหร่นะครับ ทุกรอบเนี่ยมันแจกเวลาเดียวกันหมดนะก็คือประมาณ 4 โมงเย็นนะครับฉะนั้นเนี่ยวันพรุ่งนี้นะวันอังคารประมาณ 4 โมงเย็นนะครับก็เข้าเกมมาได้เลยนะครับมี pop-up แจกรางวัลจาก Stage Event แน่นอนนะอาจจะต้องเข้ามาเล่นก่อนนะถึงจะได้รางวัลนะครับส่วนรอบหน้าจะมาเมื่อไหร่โดยปกติแล้วเนี่ย Stage Event มันจะมาพร้อมกับ Ranger ตัวใหม่ของเดือนถัดไปนะครับมีเพียงแค่บางรอบเท่านั้นนะที่อาจจะเปิดช้ากว่าปกติเล็กน้อยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเปิดพร้อมกับ Ranger นะครับของเดือนถัดไปนะซึ่งอีเวนต์ของเดือนนี้นะครับจะจบวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับฉะนั้นเนี่ย Stage Event ของเดือนหน้านะครับก็จะเปิดวันเดียวกันนะเป็นวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับซึ่งเป็นรอบของ Collabo Ranger นั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยเราได้เริ่มเตือนแล้วนะครับว่า Ruby นะครับเก็บได้เก็บนะโดยเฉพาะสายฟรีนะครับในส่วนของตั๋วอันนี้แล้วแต่นะครับว่าจะเปิดเลยหรือว่าจะรอเพิ่มโอกาสหรือจะรอ collabo ครับยังไงก็ได้นะครับ คือ Ranger ตัวใหม่ของแต่ละเดือนเนี่ยอย่างน้อยๆเปิดได้มามันอาจจะไม่เก่งสมมุติเปิดได้ตัวไม่เก่งเนี่ยก็เอามาใช้ buff คะแนนนะครับในส่วนของ Stage Event นะครับ โอเคเดี๋ยวไปเล่นกันนิดนึงครับ ในรอบนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะคืออย่างที่บอกว่า มี 6 ID นะครับผมไม่ค่อยได้เล่นครบทุก ID นะครับคือตอนนี้ที่เล่นอยู่เนี่ยหลักๆก็จะเล่นใน ID ที่ทำคลิปอันนี้คือเป็นหลักเลยนะครับเราทำคลิป ID ไหนเนี่ยก็จะไปเล่น ID นั้น ไม่งั้นก็ไม่ได้เล่นอยู่เหมือนกันนะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นภารกิจพิเศษภารกิจพิเศษนี่ผมต้องเล่นทุก ID นะครับซึ่งมันใช้เวลาไม่เยอะ ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับเพราะว่าเราทำภารกิจอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ แป๊บเดียวก็เรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือการเล่นในแต่ละวันนะ PVP ตามที่บอกครับถ้าไม่ได้ทำคลิปนี้ไม่ได้เล่นเลยนะครับก็จะไปเล่นเอานู่นเลยครับวันศุกร์ ผมจะว่างนะครับวันศุกร์ก็ถึงจะได้เล่น PVP นะโอ้โหตายไปแล้ว สงสัยต้องมีการเปลี่ยน Ranger สักนิดหนึ่งนะครับ เดือนนี้ศัตรู เป็นธาตุไฟหรือเปล่า น่าจะใช่นะ บางทีก็มีหลงมีลืมบ้างนะครับ มาดูกันว่า เสาอันนี้จะตีแตกหรือเปล่าถ้าตีแตกก็ทะลุไปนู่นเลยครับเหลือเวลาอีกนิดนึง ตาผ่านไหม หลังๆผมเล่นระดับยากนะครับเพราะว่าตัว Ranger เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะดีแล้วชนะแล้วเหลือศัตรูตีที่แต่ปล่อยออกไป ปล่อยไปให้หมดผมไม่ได้ใส่เกียร์นะเลยไม่ได้ปล่อยตัวนะครับผมเอามา buff คะแนนเฉยๆนะไอ้เจ้า มูนะครับ โอ้โหเมลิโอดัสฟื้นต่อหน้าต่อตานะครับนี่เห็นไหม ตัวนี้ค่อนข้างจะเจ๋งนะครับนี่คะแนนก็ประมาณนี้นะครับ 7,200 วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ คือตัว Ranger นะครับที่ ผมปั้น max อันนี้มีคนถามเยอะอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยววันหนึ่งเข้าใจเองครับว่าวันหนึ่งที่เรามี Ranger ตัวดีๆเยอะแล้วเนี่ย PVP มันต้องมีหลุดทีมนะเพราะว่ามันใส่ได้แค่10ตัวนะครับบางคนมีตัว max เนี่ย15ตัวเอาง่ายๆสมมติเดี๋ยวมีสัก15ตัวเดี๋ยวจะเริ่มรู้แล้วว่าแบบเฮ้ยเราจะเอา Ranger ตัวไหนออกดีนะครับมันจะมีตัวที่แบบว่า ตัวใหม่ตัวใหม่ใช้ได้กว่าเราก็อาจจะอยากใช้นะครับ ตัวไหนนะครับใช้งานได้ดีนะครับอาจจะชนะทางท่านะครับทาง skill นะครับ skill ป่วนอันนี้กลับมาใช้ดีก็ดึงกลับมาป่วนนะครับหรือว่า combo ความสามารถ hyper นะครับ พวกนี้เนี่ยมันมีเทรนด์ของมันอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยมี Ranger max เยอะเนี่ย ก็ปวดหัวอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าบางตัวเราอาจจะชอบมันเป็นพิเศษอันนี้เป็นเรื่องจริงนะบางตัวเราแบบเฮ้ยเราชอบตัวนี้เป็นพิเศษว่ะ เราก็จะพยายามนะครับดันทุรังเอามันเข้าทีมนะ อันนี้แล้วแต่คนครับว่าอาจจะใช้งาน Ranger ยังไงครับก็แล้วแต่ครับ แต่อย่างของผมเนี่ยตัวไหนที่มันหลุดไปแล้ว ก็หลุดนะส่วนใหญ่จะหลุดไปเลยนะครับเพราะว่าหลุดปุ๊บเนี่ยผมจะใส่เกียร์ฟรีแล้วนะครับแล้วก็อาจจะนำไปเล่นในโหมดอื่นๆเช่นเอาไปตี guild raid นะครับ guild raid ใส่เกียร์ฟรีก็เล่นได้ครับเอาไปเล่น stage จุตินะครับแล้วก็ stage event อันเนี้ยตัวที่ผมไม่ได้ใช้ใน PVP เนี่ย มากองกันอยู่ในนี้ทั้งนั้นเลยนะ คาอยู่ตรงนี้อีกแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเล่นอีกรอบหนึ่งให้ดูนะครับแล้วก็แนะนำน้องๆนะ คือเดือนนี้มันก็มีภารกิจพิเศษนะครับ ภารกิจพิเศษวิ่งให้ได้ไกลที่สุดนะครับก็จะได้รับรางวัลนะครับต่างๆนะอันนี้วิ่งใน stage event นะสูงสุดนี่500 เมตรนะครับแนะนำว่าถ้าเป็นทีมที่ไม่ได้โหดมากนะครับ ก็ ไปเล่นระดับง่ายครับเล่นระดับง่ายเลยเอาวิ่งถึง500แน่ๆนะแต่ถ้าเกิดยังไม่ถึงอันนี้ก็ต้องทำใจครับต้องค่อยๆปั้นทีม ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้รับรางวัลสูงสุดเนี่ยเป็นกบแดง8ดาวใช่ไหม อาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับสำหรับระดับง่ายเพราะว่าบางคนทีมไม่มีตัวอะไรเลยนะครับหรือว่ามีแต่อาจจะไม่ใช่ตัวที่เหมาะสมนะครับในการ เล่น stage event นะครับเพราะว่าการตีเสาหลักการตีเสาง่ายๆเลยครับต้องใช้ Ranger นะครับสายว่องไวเป็นหลักเลยอันดับหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาตีเสาให้ได้ไวที่สุด ส่วนเกียร์เนี่ยก็ ปืนธนูครับปืนธนูในเกียร์อาวุธนะแล้วก็แหวนครับต้องสุดท้ายหลักๆเป็นประมาณนี้มันก็จะตีเสานะครับได้ไวนะครับที่เหลือก็จะเป็นตัวเสริมนะตัวเสริมนี่ใช้ได้หมดครับทุกสายครับสายพลังก็อาจจะเป็นทางถึกนะครับแล้วก็ทาง skill เอาบางตัวก็เอามาใช้ buff นะครับบางตัว ส่วนใหญ่ก็เอามาใช้ buff นั่นแหละแต่บางตัวก็มี damage ด้วยอย่างเมเลียดัสก็ถือว่ามี damage นะครับ เมเลียดัสเมื่อกี้ก็เห็นนะตายแล้วฟื้นนะครับ ค่อนข้างจะ ใช้งานดีมากนะครับสายไหวพริบนะครับอาจจะใช้ทาง damage ก็ได้อย่างไทกะก็มาเล่นได้เพราะว่ามันยิงค่อนข้างจะลึกนะครับแล้วก็ damage 2 skill อาจจะเอามาใช้นะครับ ชนะศัตรูแต่ว่าก็ต้องดูธาตุมันนิดนึงนะ เพราะว่าแต่ละรอบธาตุไม่เหมือนกันรอบนี้เป็นธาตุไฟนะครับ ก็ใช้ damage ไม้ก็อาจจะยิงไม่ค่อยเข้านะครับในส่วนของศัตรูนะเน้นไปที่ศัตรูนะครับ ตีเสาเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ Ranger ว่องไวเป็นหลักนะครับรองลงมาเป็นพลังนะ อาการใส่เกียร์ก็ตามที่บอกนะครับว่า ว่องไวกับพลังขอเน้นไปที่ธนูกับปืนนะครับแล้วเกียร์ตกแต่งเนี่ยเอาเป็นแหวนนะซึ่งเอามาใช้โดยเฉพาะนะครับแต่การใส่แบบนี้ไม่ค่อยเหมาะกับการเอาไปเล่น PVP เดี๋ยวมันจะตายง่าย ฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องบริหารการใส่เกียร์ดีๆสักนิดนึงนะ ค่อยๆปั้นทีมครับนี่โซนิกนะครับหลายคนถามถึงนะ ไม่ได้ใช้นะครับใน PVP นะครับอนาคตเดี๋ยวค่อยนำมาใช้ให้ดูก็ได้นะมีคนถามเยอะนะครับ นี่เรียวนะครับปั้น max มาโซนิกเรียวอ่ะ PVP เนี่ยอย่างคีริวก็เพิ่งจะ นำออกจากทีมไม่ได้นำออกถาวรนะเดี๋ยววันนึงก็เอากลับมาใช้อีกครับตอนนี้ขอทดสอบใช้ตัวใหม่ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไปดูการใส่เกียร์นะครับตัวที่ผมเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับใน PVP แล้วนะก็เอามาใช้ใน Stage Event เป็นหลักนะครับ โอเคเดี๋ยวประมาณ20วินะครับมาดูกันว่าเราจะตีเสานี้แตกไหม แต่ละคนเลือกเล่นไม่เหมือนกันนะบางคนอาจจะแบบว่าส่วนใหญ่ไปคาที่ เสาประมาณ300กว่าอันนี้คือระดับยากนะสมมุติไปคาอยู่ตรงนั้นเยอะๆเนี่ย ก็อาจจะลองปรับลดระดับลงมาก็ได้นะครับไปเล่นระดับปกติดูบ้างแล้วก็ลองคำนวณคะแนนนะวิธีการคำนวณคะแนนง่ายๆนะครับก็นำคะแนนที่ได้ครับอันนี้ผมใช้เนี่ย unit buff 4ตัวเลยนะนำคะแนนที่ได้ครับนำไปหารกับ จำนวนคูปองก็ได้ครับบางคนมีคูปองเยอะนะหรือว่าไปหารกับจำนวนขนนกนะครับที่ใช้นะครับ ว่าได้คะแนนเฉลี่ยต่อขนนกเนี่ยเท่าไหร่เราก็ดูความคุ้มค่านะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะเล่นเพื่อความคุ้มค่าครับบางคนไม่สนนะบางคนอาจจะแบบว่าเล่นยากอย่างเดียวเลยได้เท่าไหร่ก็ได้เสียเท่าไหร่ก็เสียไปนะครับมันจะได้แบบประหยัดจำนวนรอบนะครับ คือเอาให้ได้คะแนนสูงสุดก็พอนะครับบางคนอาจจะ คิดแบบนี้นะครับแต่บางคนเอาความคุ้มค่าต้องไปหารดูครับ ว่าเล่นระดับไหนคุ้มค่าเพราะว่าบางทีเนี่ย เราเล่นระดับยากอาจจะคาอยู่แบบเสาใดเสาหนึ่ง เยอะไปอ่ะคือไม่ผ่านสักทีนะครับมันก็เสียคะแนนนะแล้วก็ไม่คุ้มนะครับ เดี๋ยวดูอย่างของผมเนี่ย ส่วนใหญ่จะไปจบ เสาที่ประมาณ460ตลอดนะครับหรืออาจจะข้ามได้บางรอบก็จะข้ามได้นะอยู่ที่จังหวะนะครับ บางทีก็ผ่านง่ายเหลือเกินนะบางทีก็ไม่ค่อยจะผ่านนะครับ นี่ส่วนใหญ่บางคนจะคาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แต่อย่างผมผ่านได้ครับ ผ่านเรียบร้อยครับ โอ้โหดูเคโลโลนะเคโลโล max ครับแต่ว่าศัตรูมันเป็นธาตุไฟนะศัตรูมันเป็นธาตุไฟนะครับตัวธาตุไม้รอบนี้เนี่ยก็เลยไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ใครมีตัวธาตุน้ำก็ สบายๆครับเอามาดูกัน20วิ ผ่านไหมเนี่ย Ranger ตัวเหลือน้อยนะแล้วก็พวกตัวที่มันเคลื่อนที่ช้าๆนะอันนี้สำคัญอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันก็จะวิ่งตามมาเติมนะครับก็อาจจะลำบากนิดนึงคีริวเห็นไหมคีริวนี่โดน damage พิษเข้าไปนะครับ damage พิษนะครับเพื่อนช่วยได้นะถ้ามัน buff นะครับ buff อมตะขึ้นมานะครับ buff อมตะนี่ก็ save damage พิษแล้วdamage พิษก็จะหยุดนะครับแล้วก็ฮิวเลือดนะครับพวกนี้ก็จะ หยุดยั้งนะครับพวก damage พิษนะครับฉะนั้น damage พิษใน PVP เนี่ยที่บอกว่าใช้ประโยชน์ไม่ได้เพราะมันตรงนี้แหละมันไม่จำเป็นว่าจะต้องมี Ranger นะครับที่ช่วยลบล้างนะครับ damage พิษนะ อมตะกับฮิวเลือดครับเนี่ยแหละง่ายๆเลยครับนี่มาดู Ranger ครับตัวที่ผมเนี่ยหลุดทีม PVP นะครับเนี่ยมันเหลือแค่เกียร์ฟรีนะ นี่ตัวนี้เกียร์ฟรีเลยครับเรียวนะครับ น้องๆอาจจะใช้อยู่นะแต่ของผมเนี่ย มันอาจจะไม่ดีมากพอละของทีมผมนะครับนี่โซนิกนะครับก็ใช้ธนูนะครับอันนี้เกียร์ฟรีนะในรอบของโคราโบ มาสไรเดอร์นะครับ คีริวนะครับก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็มาอยู่ในนี้นะน้องๆนะครับที่ มีตัวสายว่องไวทั่วไปนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ศัตรูมันเป็นธาตุไฟไงเราใช้ธาตุน้ำก็จะสบายสบายนะครับนี่ซารี่รถเข็นห้านไม่ต้องเติมพลังชีวิตเลยนะครับใช้รองเท้านะครับรถแรกแล้วก็วิ่งไวนะครับ เพราะว่ามันยืนไกลอยู่แล้วนะครับมีตัวอะไรอีก แชมเปญนะเนี่ยพวกธาตุน้ำนะครับเนี่ยพวกผมก็นำมาใช้นะตัวอื่นก็นำมา buff ครับ มูนุยาง buff อมตะฮิวเลือดครับ เนี่ยมายะครับ buff อมตะฮิวเลือดไอตัวนี้ก็ฮิวเลือดนะครับ skill ใบนะครับไอตัวนี้ buff ทาง cri นะครับอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับเนี่ยตัว buff คะแนน4ตัว ไอเจ้า บลูมูนใช่ไหมโอ้โห PVP นะครับไปดูคลิปกันเอาเองแล้วกันนะ เนี่ยแล้วมันดันออกมา2ตัวแรกครับ เสียพื้นที่จริงๆนะ ตัวที่เหลือผมไม่ได้ใส่เกียร์นะครับเนี่ยไอ้เจ้า มูนนะครับ ร่าง7ดาวนะครับกับ8ดาวธรรมดาเอามาเวลาปล่อยมาแรกๆก็ ให้ Ranger เนี่ยได้ปล่อยตัวออกมาเยอะที่สุด จะเป็นเรื่องดีนะ ผมยังไม่กดวิ่งนะครับเดี๋ยวลอง ปล่อยให้ Ranger เนี่ยได้ออกมากองกันหลายๆตัวนะครับมันจะได้ buff กันให้แบบ ปึ๊บพับนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มไป วิ่งนะครับจากเสานี้ โอเคเดี๋ยวตีเสานี้แล้วจะกดวิ่งแล้วนะครับ พร้อมหรือยังไป ลุย ข้างหลังก็จะได้รับ buff มาตาจากเพื่อนครับนี่พอมา buff กันเยอะๆแบบนี้นะครับนี่ความรุนแรงครับจาก skill Ranger ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะตีป้อมได้ไวขึ้นเสานี้นี่มันตีข้ามมาค่อนข้างจะไวนะ แต่รอบมันวางดักไม่เหมือนกันครับอันนี้มันวางเสาดักติดๆกันนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องตีไอเสาเมื่อกี้ให้ได้ไวๆนะโอ้โหนี่ขนาดมาปล่อยตัวมาเยอะๆนะครับ เมลิโอดัสฟื้นอีกแล้ว โอเคก็ประมาณนี้ครับโอเคครับ stage event ก็รอบนี้ประมาณนี้นะครับเก็บคะแนนให้ได้เยอะที่สุดนะเอาตั๋วให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ส่วนของ auto click นะครับผมไม่มีคำตอบให้แล้วนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่า ความชัดเจนมันอยู่ตรงไหนไม่มีนะครับเคยทำคลิปเนี่ยขอความร่วมมือไปแล้วนะครับว่า ในส่วนของ stage event เนี่ย จะเอายังไงสรุปคือให้ใช้หรือไม่ให้ใช้นะครับเดี๋ยวเล่นรอบสุดท้ายดูแล้วกันนะแล้วก็พูดคุยทิ้งท้ายกันแล้วกันนะครับคือผมจะไม่ใช้คำว่าแนะนำให้ใช้นะ ซึ่งตอนนี้เอาจริงผมใช้เป็นแล้วนะครับมีคนเนี่ยแนะนำมาแล้วว่านี่ใช้ตัวนี้วิธีการใช้อย่างนี้คือต่อคือใช้เป็นแล้วนะครับแต่ผมขอเลือกที่จะไม่ใช้เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันไม่มีความชัดเจนครับคือจุดเริ่มต้นผมสอบถามทีมผู้พัฒนาเลยครับเขาใช้คำว่าไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ถ้าเกิดโดนแขวน ID นะครับเขาก็ไม่รับผิดชอบเพราะว่าเขาบอกว่าผิดกฎอันนี้คือช่วงแรกๆนะครับผมก็โอเคไม่น่าจะใช้ได้แล้วล่ะแต่ปรากฏว่าก็มีคนใช้แล้วก็รอดมาอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ มีคนไปสอบถามทีมงานไทยก็ยังถามอยู่เรื่อยๆนะ ปัจจุบันก็ยังมีคนถามครับทีมงานไทยก็ยังตอบเหมือนเดิมว่าไม่แนะนำให้ใช้นะครับแถมเขาบอกว่าอาจจะมีการโดนตักเตือนนะครับหรือว่าอาจจะมีการโดนระงับ ID ย้อนหลังก็ได้นะอาจจะส่วนใหญ่อาจจะตักเตือนนะ โดนย้อนหลังผมว่าอาจจะยากครับ น่าจะเป็นเรื่องที่ยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าอย่างตอนบัคเกียร์อย่างเงี้ย ไม่รู้มาทันกันหรือเปล่านะบัคเกียร์7 ดาวครับใช้ ตั๋วกาชานะครับเปิดเกียร์7 ดาวนะครับโอ้โหตอนนั้นปิดเซิร์ฟกันให้วุ่นวายเลยนะคือผมมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ครับ มันเป็นเรื่องใหญ่ที่การจะแบบทำอะไรย้อนหลังเนี้ยลำบากนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่ใช้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับไม่น่าโดนล่ะ เตือนก็อาจจะไม่โดนนะแต่ก็ไม่แน่อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เลยอย่างที่บอกว่าไม่แนะนำครับไม่แนะนำให้ใช้นะครับให้เล่นด้วยวิธีปกติดีกว่าตัวผมเองก็จะเลือกที่จะไม่ใช้นะเพราะว่าเราทำช่องนะเกิดวันหนึ่งนะครับ ID ใด ID หนึ่งนะครับโดนแขวนขึ้นมาเนี่ยเห่าเลยนะผมเห่าทันทีเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยทำเทคนิคต่างๆมาสอนคนอื่นนะแต่โดนซะเองเนี่ยอันนี้เรียกได้ว่าเดี๋ยวเป็นปัญหาผมก็เลยเลือกที่จะไม่ใช้ดีกว่าครับ ต้องรอดูตัวเกมครับว่าสุดท้ายเขาจะชัดเจนไหมเพราะว่าทางฝั่งผู้พัฒนากับทีมงานเนี่ยไม่แนะนำไม่ใช้แต่ทางฝั่งผู้เล่นเนี่ยใช้กันยับเลยครับแล้วก็ยังรอดอยู่ตามปกติรับรางวัลรับอะไรกันสบายใจนะและยิ่งบน top เนี่ยผมบอกได้เลยว่าก็คงใช้กัน เยอะอ่ะผมใช้คำว่าใช้กันเยอะดีกว่าเพราะว่าวิ่งกันระดับแบบโอ้โหเป็น10ล้านเนี่ยมือหงิกนะครับถ้ามานั่งเล่นกันโดยอัตโนมัตินะครับซึ่งบางคนเขาอาจจะใช้ แอปนะครับที่มีติดมากับโดยตรงที่ผมเคยบอกอะติดมากับมือถือบ้างครับติดมากับ iPad อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าติดมากับโน้ตบุ๊กนะครับคอมพิวเตอร์ PC อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตรวจจับยากฉะนั้นผมก็คิดว่า มันไม่มีความชัดเจนนะครับว่าสุดท้ายให้ใช้ไม่ให้ใช้นะครับถ้าห้ามใช้บอกไปเลยว่ายังไงคือห้ามใช้ ใช้ไปแล้วจะโดนโทษอะไรบ้างตักเตือนโดนโทษแบนยึดรางวัลอะไรก็ตามครับหรือว่าทำ auto มาเลยครับไม่ต้อง2เท่าก็ได้นะทำแค่ระบบ auto มาให้เราใช้เนี่ยแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับแต่รอบนี้ดูแล้วเบื้องต้นเนี่ย โกงไม่ค่อยเห็นนะน้อยลงนะครับก็อาจจะมีบ้างแหละ หลุดลอดสายตาไปบ้างนะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ดูกันเอาเองดูกันเอาเองนะ อันนี้เราไม่ก้าวก่ายแล้วกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับมาทิ้งท้ายครับใน stage event ของรอบนี้นะครับรางวัลก็วันพรุ่งนี้นะ 4 โมงเย็นนะครับรอบหน้าก็เจอกันนู่นเลยครับ31 กรกฎาคมครับรูบี้จะเก็บก็เก็บนะครับตัวกาชายังไงก็ได้คิดว่าดวงดีเปิดเลยนะครับคิดว่าอยากได้แต่รอเพิ่มโอกาส gem มืดในเดือนนี้นะครับก็รอดูอาจจะมีเพิ่มอีกนะครับหรืออาจจะเก็บยาวรอ collabo ก็ได้อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ